สวัสดีครับพี่น้อง อ้าว
ยืนสูบ
อีหยังคือจะบัดปล่อยตะเวนแท้
ฮะ
ยังก่อสร้างยังก่อ
สร้างสร้าง
โอ้เปิดคลิปมากับปล่อยใส่คลิปคอยโลดฮ้อนเอ้าลายหน้าหนาว สวัสดีครับหน้าหนาวยังคือฮ้อนแท้
มันบ่มันบ่หนาว
ว้ายแดดบ่เว้นบ่ตายจังยังเบื้องหน้าพอเป็นคนขาวๆถ่ายสองคลิปพอเอ้ย
อู้ โอ้
ไปแล้ว
จะว่ากันแดดหลายติ
ถ่ายสองคลิป
เดี๋ยวกับว่าใจ
ถ่ายสองคลิป
อู้หันไปทางไหนก็เอิ้นแต่ผู้ใดก็มีแต่คนเอิ้นกินข้าวบ่มีคนเอิ้นเอาเงินให้แหน่ติเนาะ
หลานเขามา ถึงว่า
มีแต่เอิ้นกินข้าวบ่มีไผเอิ้นเอาเงินแน่เนาะ
มาหลามา เอาเงินมามาติ
อืมมาเอาเงินเปล่าเด้อว่าจั่งซี้เนาะ
ขึ้นนี่ดวงดีจังไดบู
อืมมาเนาะ
ไอ้เรื่องผู้มีดวงผู้ดวงดีตลอด
แต่จริงๆก็หมก อุ๊ยหมกหน่อไม้ตัวน่ะ
เติบแล้วพอหยุดมาแต่ดวงดี
เข้าไปอั่นหน้างานก็บ่มีหยังดอก ลูกชิ้น ลูกชิ้น แล้วก็ลูกชิ้น
มันง่ายเด้
ไอ้ยังกินแล้วกัน
แม่ค้าแม่ขายเขาก็ประเมินแล้วว่า
อืมบ่ทันได้กินพ่อหนูบ่ทันได้อยากอยู่
อยู่ดิ
ลูกชิ้นคือขายง่ายที่สุด
ต้องเข้าหมดเลยดิ
บ่ทันได้อยากแหมอยากนอนหลายตอนนี้รอเขาติดไฟก่อน โอ๊ยเขาติดแล้วตัวนี้
ไฟนี้ไฟ
บ่เขาติดแล้วนี่
หมูพอใส่นี่หมูพอใส่ไฟบ้านไฟ
บ่นี่แหมเขาติดแล้วแหมนี่แหมในเต็นท์ก็ติดแล้วนี่
ได้เต้นยังไงพูดอยู่เวทีพูดอะ
บ่นี่แหมเต็นท์หนูติดแล้วแหมนี่แหม
ว่าแม่นเขาเขา
เขาปั่นแล้วบ่แม่นเขาไปต่อปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ
ปั่นแล้ว
เขาก็ติดว่าหั่นนี่
อย่าบอกว่าเต้นได้กินอยู่เทั้งนี้เด้อเมื่อใดเห็นนางเรียนสุดที่กินกินกินมื้อนี้อย่าบอกว่าอยู่เทั้งนี้เด้อแต่น่ะเต้นเต้นอยู่พุ่นละแลนขึ้นมานะ
เพราะได้เปิดพัดลม
บ่ไหวแล้ว
ก็ลองเบิ่งหั้นแหล้ว
อืมตายเลยล่ะมึง
ตายหั้นแหล้วผู้ใดแล่นปีนขึ้นมานี่ แต่หนูก็ต้องฟ้าวแล่นลงไปคือกันเดะนี่ ฮะ
อืมเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้ออกก่อน
เดี๋ยวน้อยเพิ่นก็เฮ็ดคอนเทนต์นะ
เรื่องใดเกินได้บ่
บ่
บักยาวยาวลงไปบักยาวกิ่งลงสามรอบคอนเทนต์
บ่
เอาคันยาวลงไปจริงอีหลีลงบ่ได้
มันบ่บันไดอันนั้นมันเป็นบันไดดินแล้วบัดนี้มันตะไลตะลูดตะลูดแหม
เพราะว่าเป่าอยู่นั่น
ครับผม
หูจักอยู่แล้ว
ทุกอย่าง
อยู่ไสอยู่ไสอยู่ไส
ไม่มีไม่มีอะไรที่อังเปาไม่รู้
บ่
นำผู้ใด
เออ
สิเข้ามาบ่นี่
หยิบก่อนแน่
พูดยางไปไทยพุ่น
อ้าวเด็กน้อยมาใส่นี่
เราพักอยู่ในกุฏิพระ
มาตันซื้อ
อยู่บ้านธาตุนั่นละ
แนวกินครับ
ฮะ
มาจะซื้อแนวกินครับ
คือแนวกิน
แม่นเขาเจ้า
เออครับเรามาเล่นน้ำรถ
เขาเจ้าถือไปก่อน
อย่าอยู่สูงหลายกิ่งลงไปเด้อนั่นน่ะคุณเลิกอยู่นั่น
กินลงไปก็สิบ่เจ็บดอกเด็ก
เอาเอาฝากน้ำแนวรถออก
ประมาณ
น้อย
ไปหมดแล้ว
สามเมตร
พัก
อุ้ยห้าเมตรพู้นเด้อนั่น
แต่เก้าเด็กน้อยล้มก็บ่เจ็บ
สามหมดอ่ะ ที่สามหมดอ่ะ
เอาจักสั้นน่ะ
แม่น
หนึ่งสอง สองสามสี่ห้า
ห้าเม็ดอยู่บ่
ตอนนี้นั่งร้านสามชั้น
คือได้ใส่เสียงามแท้ว่ะเสียปันปันๆก็น่ะ
ไปยังบุ้ไปไปทางไหนบุ้ไป
โอ้มีผู้เดียวเนี่ยบ่ได้รอด
เอามีการ
พุ่นแล้วรอดพุ่น
โอ๊ย
ก้มอีก
มีการการล้ม
แล้วมีการรอด
รอดอีก
ก้มพุ่นแล้ว
บ่ได้ร้องเพลงแต่ว่าเงินเต็มมือ
ผู้ใด
นั่นเนี่ย
ลองเบิ่งหั้นแหล้วได้หลาย
แกเราเล่นเป็นเด้
อีสามมื้อนี้ทิปหลายกว่าข้อยอีก
เราเรียนเด้อันพาออกเรียนแมวล่าเราก็บ่นั่งเด้เราเรายืนเต้นเด้
บอกเต้นแล้วก็เต้นเนาะบอกเว้าแล้วก็เว้า
ว่าย่านย่านย่านนั่งเด้อยะยะยะเฮามาเล่นเด้ลูกซั่นน่ะ
อืมย่างเลาะโลดติ
เฮามาเล่นเฮามาหาเงินเฮาบ่ได้มา
อืม
พู้นล่ะลงกรุงเทพพู้นล่ะเราจั่งสิออก มันหลายคนเราก็เลยบ่อยากไปนั่น
หลายหยังเฮ้ยมีแต่เฮาผู้เดียวเด้เหรอ
มื้อซุมื้อนี่แหม
ซุมื้อนี่เออ
ฮอดว่ามีคนซ้ำ
มันบ่มีคนเด้มีแต่เฮากับ
ยี่เวอร์บ่ขึ้นหลายมื้อแล้ว
นางเด้ ไอ้เวอร์บ่ขึ้นหลายมื้อแล้วมีแต่เฮาหาลางมื้อพ่อหลอดก็ขึ้นไปซอยกับบักเงาะ
ก็พอหลอด เออ มื้อคืนพอยี่หยุดขึ้นผู้เดียว
มื้อนี้งานฟรีบ่พ้อ
บ่
บ่เด้
เอ้าคือบ่มีสังกะสีอ้อมรึเขาเก็บอยู่หน้าวัด
พูนเขาเจ้าปิดอยู่อั่น
จออยู่หน้า
บ่
เขาเจ้าปิดอยู่ซอยพุ่นเลย
หน้างาน
อืม
ซอยพุ่นเลยเด้ซอยกัน
พู้น
อืม
ไฟเขามา
ซอยเขาลงมาเลย
เขาปิดตรงอันนั้นน่ะมันมีอั่นมันมีคูน้ำเนาะ
ใช่ที่ขายบัตรแล้วผู้ เออ แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยดีๆนั่นเดี๋ยวเลี้ยวไปเห็นดีเลยนั่นน่ะพูดอะ
บัตรเท่าใดล่ะ
วัดร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ร้อยสี่สิบพู้นเดะ
ป๊
ร้อยสี่สิบพูด
ร้อย
าด
ไหมพูดไหมพูดไหม
สี่สิบ
ปื๊ดบักไกลหนึ่ง
พูดอยู่ฝากไกลๆพูดอะ
เจ้าติดป้ายไว้
คันสมมุติว่ารถหมอลำเข้าช้าคือเบิดสิทธิ์
ไม่เข้าได้อยู่
อืม
ก็นี่เราก็ขึ้นมาตรงนี้แหละพอเขามาในงานเขามาได้เด้
อืม
เพิ่นเปิดหน้าวัดเพิ่นเปิดบ่ได้ปล่อยคนลอยกระทงได้ไหม
อืม
พยานเราจัดได้นะ
เอาเป็นงานลอยกระทงติหนิ เขาเริ่มลอยแล้วติ
กฐินกฐินไหลไปสามมันไง
อืม
พรุ่งนี้ก็เสียงอีสานมือกับรัตนศิลป์
เอาเสียงอีสานอยู่นี่ต่อติหนิ
แมน
อ๋อ
ผมมาหมดแล้ว
เอาข้อยอยู่เบิ่งเสียงอีสานก่อนจักมื้อก่อนได้บ่
ตอนนี้พักอยู่อั่น
พระธาตุ
วัดบ้านธาตุ
บรรทัดที่เรากายมาน่ะ
แม่น
เขาเจ้ามาแต่
เพิ่นพักแรมติ
มาแต่เซภูมิดิ
อันธาตุแคบๆน่ะ
มามาแต่ภูเขียวบ้าน
เออก็บรรทัดที่เราโค้งหั้น
เพิ่นคำสา
เออนี่พอไม่เห็นตัวแดงน้ำไปหับแล้ว
ล่ะโค้งเรากายมานั่นล่ะ
เออ
ก็มื้ออ้ายมอดมามื้อแรกนั่นล่ะ
ไปเสียบี้ไปดิ
ไปเสียบี้ไปครับ
ก็มื้ออ้ายมอดมามื้อแรกนั่นล่ะบรรทัดนั่น
ไปบ่มานำ
ไปอยู่กรุงเทพ
ไอ้มาลัยเซอร์ไพรส์ห้าพันนั่น จากพี่ อั่น USA
โอ้ย กินแล้วก็อิ่ม
แล้วก็สิมานอนน้ำตัวไปดิไปแรง
ไผ
พอสลี
โอ้ยเรานอนในกุฏิวัดหลวงพ่อยกให้หลายหลังอยู่ว่า
พอสมมติแล้วมือนี่ผู้ใดสิไปส่งแล้วอะ
เอาทีมงานเสียงอีสานก็สิบ่แห่มาเบิ่งเรา
เสียบี้แหล้ว
ได้ไปหับบัดนี้ผู้นั้น
ติมื้อนี้
ก็นอนน้ำตัวอยู่นี่ก็ได้สินะ
เสียบี้
เสียงอีสานเขาก็สิบ่แล่นมาเบิ่งเราติมื้อนี้
ผู้เดียวหนึ่ง
มา
แม่นบ่
นายมันก็มาอยู่แล้วล่ะ
นอนกอดกันอยู่นี่แหล้วขมอดกับพอสลีมาอยู่น้ำกันโดนน่ะ
เขาตั้งเขาสิมาเบิ่งสาวน้อยอยู่แล้วคิดว่านะ เสียงอีสาน
สามสุดท้ายรัตนสิน
โทรหายายอยู่คำ
บักเจมส์บ่ว่าสัญญางแตกสาวอีเวนต์มันน่ะก็จะได้ติปมาลัย
เออ
กูบอกว่าแอปแมสแอปแมสอีนี่คือกัน
ห้องน้ำเป็นจั่งใดห้องน้ำอาบน้ำ
สแต็กหลายๆเขาขี้โพออกละพุ่น
เริ่มอ้วนขึ้นอีกแล้วเด้
อีกดท้องได้จักเดือนหรอกกดมึงบอกกูมาดีๆกูสิได้พาไปฝากครรภ์
แม่ ลูกพี่รักไม่แล้ว
ยังสั่นแล้วกันมีรักไม่ก็อ้วนขึ้นละบัดนี้ว่ามันว่าจ้อยเขาทิ่มพะนะ
นั่น พี่น้องข้อยสิพาลูกข้อยไปเฮ็ดหมันแล้ว มันท้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ท้องได้จักเดือนแล้วล่ะ
สี่เดือนแล้ว
โอ้ยบำรุงฮอดนมบัดนี้
ฝากครรภ์ไป
หืม
ไปฝากไปครรภ์
บ่ต้องฝากยาก
ผู้ใดเป็นพ่อของลูก
หา หายากอยู่
เอา ตรวจดีเอ็นเอหลายคนอยู่เด้
กะสิฝากแล้วตัวได้นมมานั่นน่ะ
ครับ พ่อ พ่อ
ท้องพาไปตรวจดีเอ็นเอหลายหม้องอยู่เดะ
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งพอสิบ่ให้เล่นเป็นตายายหรือเล่นเป็นเป็นพระฤาษีเด็กหน่อย
เป่า ไปฝากแล้วได้นมมากินนั่น
ครับ
เข้าใจไหม
ครับผม
เป็นหยังพอจังบ่ให้วัยรุ่นเขาเล่นพระฤาษีหรือเล่นเป็นตายาย
อืม
คือถ้าเล่นปุ๊บจะปล่อยตัวทันที
ครับ
คืออยากกินหยังก็กินคืออยากนั่นก็กินเพราะว่าพระฤาษีบ่ได้
บ่ได้ใส่ชุดเพชร
ได้เออ
พ่อเนี่ยมาอ้วนย้อนย้อนกำกระดำเด้
บ่ได้ใส่ชุดเพชรบ่ได้คีบลุกอะเนาะ
ย้อนไปใส่ชุดเพชรติครับ
แม่นบ่ได้ใส่สุเพชรก็เลยบ่คืออยากกินหยังก็กินไปเถอะ
เอาปีหน้าเป็นพระเอกคือเก่าแต่ว่าสิเป็นตลก
บัดนี้กำกระดำจักปี ว่ามันห้าหกปีพุ่นห้าหกปีคือสิบปีพุ่น
ถ้าถ้าไอ้เท่ากำกะนั้นแม่นบ่ครับ
แม่นเรียนเป็นสิบปีพุ่น
เห็น เบิ่งเบิ่งในคลิปอยู่ว่าในคลิปพ่อเลาอั่นใส่เสื้อดำ
แต่นี่แล้วก็บ่อ้วน
ใส่เสื้อดำแต่กี้พ่อประมาณส่ำกด
แม่นว่าอ้วนแล้วก็บ่อ้วนซ้ำนี้เดี๋ยวนี้
บ่มีท้องจังซี่น่ะ
พยุทธ์เลาเล่นเลาต้องใส่ชุดเพชรบ่ได้เพราะว่าเลาต้องเล่นแบบว่าชุด อั่น อิหยังก็ได้ที่บ่ใส่ชุดเพชรต้องอำพรางตัวเท่านั้น
โอ้ไปเรียนเรียงกำกระดำต่อมาก็โหดตามเป่าเหรอ
แล้วก็มาชาละวันไก่ทองเลาก็บ่ได้ อั่น
ใส่แขนะ
นี่เขาเล่นอันนั้นเขาสิว่าบ่ฮึ
เป็นหยัง
เดี๋ยวไปหยัง
มาฮอดรัตนบุรีก่อนเข้ารัตนะกูอยากกินเผอ
พูดอะบ้านนั้นพูดอะ
กูเลยไป ขอซื้อเพิ่นอยู่หั่น
จะออกก็เอามุกกระโถนมาเล่นเนี่ยเขามาแรงอยู่ช่วงนี้
ต่อแล้วต่ออีกอยู่ ต่อไปต่อมาย้ายเราเลยว่าจะต่อย้ายหลายน้ำตาลแพง
อืม ฮะ โอ้ยอย่าต่อแม่หลายเอ้ยหลาน้ำตาลแพง น้ำผึ้งแท้100%จะต่อหลายน้ำตาลมันแพง
โอ้ฟังว่ามาแล้วไปเอาของที่รถก่อนมีใครจะเอาของที่รถไหมเพราะว่าจะได้เปิดรถทีเดียว
เบิ่งแต่มันนังอ้วนหางแต่บำรุงนม
เอาแต่เงินน่ะอยู่ในรถมีบ่
ก็รถก็สามารถจอดข้างในได้แบบเนี้ย
พู้นรถดูจอดอยู่
แบบ
คือนี่เขาแล่นลัด
ทางหลัง
แบบนี้เลยพอผมผมผมจอดข้างในเลย
ไปนี่ตัวเฮ้ย นี่ไหมหน้าอำเภอนี่ไหม
ไปหยัง
ออกไปพ้นซ้ายดิ
แม่น
ตัวจะออกไปทำไมกัน ออกไป
มื้ออื่นเราเล่นอยู่ไสรึพ้อร้อยเอ็ด
โอ้ยก็อยุเกาะกลางน้ำแหมปทุมรัฐนี่แหม
อ๋ออ๋อๆรู้เหลืองเหรอเกาะกลางน้ำอยู่ในตัวเมือง
พยักนี่แหม พยักหน้าดุนนี่แหม
บ่กลางน้ำใส่อีกล
เออ
เกาะกลางน้ำจำได้แล้ว
ะ
อยู่ในเมืองเลย
เกาะบัวแดงนี่แหมเฮ้ยอยู่ในกลางเมืองปทุมรัฐนี่แหม
เขาตรงสวนสา
ตัวสิไปใส่ตัวจังสิออกไปอั่น
สวนสาธารณะ
นั่นเดี๋ยวนี้ตัวก็ออกไปสินใหญ่สินพยักพี่แหม
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปสิอั่นไปอั่นชาร์จแบตก่อนนะครับ.